ออสอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับกระดูกสันหลังเรามีสาสิบหกข้อนะครับอันนี้หมอกระดูกคอยลองไว้นะครับลองกระดูกให้มาชนกันพอเราทำงานหนักๆเข้าหมอลองกระดูกจะเบี้ยวครับมันจะมาชนกันเงี้ยครับทับเส้นประสาะทแล้วทําให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเป้าข้นนะครับชาลงขาเลยครับอาการสังเกตง่ายๆนะครับเราจะปวดในเป้าข้นนะชาลงขาครับสังเกตนะครับวิธีนี้จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับ สำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะต้องไม่ต้องไปครับใช้วิธีหัวหายแน่นอนครับเวทีง่ายๆครับเอามือตรงๆครับหรือออกไปนี้นะครับในมือให้ตรงนะครับแล้วเอามือฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่ง่ามขาเราเนี่ยทั้งสองข้างนี้นะครับอยู่อย่างนี้ครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับอ้าขาให้กว้างนิดหน่อยนะครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับตัวครับกุ้มไปครับ เอาไปที่ง่ามขาครับแล้วแขนตึงติดลำตัวเห็นไหมครับเอาแขนตึงติดลำตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับทั้งหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับสังเกตนะครับผมจะติดลําตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทําการโยกครับไม่ต้องเกร็งตัวนะครับไม่ต้องกั้นลมในใจมันจะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บต้องคนนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสามนี่ครับได้ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ครับแรงๆนะครับอย่าลืมนะครับแขน ครับตัวตรงนี้ครับเห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไส่ขึ้นให้มันดันนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับพอเราทําอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับ้เราจะได้ถ้าวันไหนเราทําแล้วเราได้ยินเสียงดังกรึบกระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับกรกบทําให้หมอลองกระดูกกลับเข้าไปที่เดิมครับหายขาดเลยครับไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกทับเส้นครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับศูนย์1ปดเก้าหน้าสามหนึ่ง แปดเจ็ดสองหนึ่งครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังคตเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าที่โลกแล้วนะครับฝังเข็มมาเกือบยี่สิบครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทําไปประมาณเดือนสองเดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับก็อน้ผมเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลือนไม่เดินนะครับตอนนี้ก็สบายครับออกกำลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับ่ก่อนวิ่งไม่ได้นะครับสามเดือนนอนสมก็ขอฝากไว้ด้วยครับ แชร์ต่อ,ตอไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นครับแล้วเจอกันใหม่ิปหน้าครับวันนี้ครับ